ครับนี่ก็ลูกค้าก็ส่งมาให้เรา ซ่อมนะครับผมสภาพเครื่องก็มาประมาณนี้นะฮะ สภาพเครื่องนะครับนี่เดี๋ยวต้องทำความสะอาดใหม่นะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามันไม่ร้อนนะครับผมซีลดูแล้วนะฮะ ซีลถุงไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเป็นการแก้ไขครับผมติดตามต่อไปนะครับ อะไหล่ตัวนี้พังนะครับหม้อแปลงตัวนี้พังนะฮะ ลูกนี้พังนะครับผม นะครับเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบเครื่องแล้วก็ลองซีลถุงให้ดูเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับมงคลสุพรรณษานะครับตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยนะครับ เป็นอันนี้นะฮะเปลี่ยนออกไปแล้ว โอเคนะฮะ โอเคฮะ ร้อนนะครับผมเหมือนเดิมแล้วนะครับ ครับ โอเคนะครับ เทสอีกรอบนึงนะครับ 3 2 1โอเคนะถอยหลังแล้ว โอเคนะครับผม นี่นะครับ เทสกับอีกถุงนะครับผม นี่เป็นถุงแบบ ถุงบางกว่านะครับผม โอ้ความร้อนนะครับผม โอเคนะครับความร้อนเรียบร้อยแล้ว